มาแล้วครับ พามาชม ทองแดงคลอดนะครับ มาแล้วสามตัวนะครับ รู้จะมีอีกหรือเปล่าครับนี่เพิ่งเลิกงานนะครับ กลับมา ทองแดงนะครับ กับลูกสามตัวแล้วนะครับ ท้องยังโตอยู่น่าจะมีอีกนะครับ นี่นะครับ ความโชคดีของหมูนะครับ คือคลอดออกมาได้กินนมเลยนะครับ เย็นดู สบายปานหมู ทองแดง ทองแดงคลอดละสามตัวนะครับ ท้องยังโตอีกน่าจะมีอีกอยู่นะครับ ทองแดง แดง ตื่น ตื่นนะคลอดออกมากินเลยนะครับ สามตัวนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ กะว่าจะคลอดแล้วหลายวันนะครับ สองอาทิตย์แล้ว น่าจะสองอาทิตย์นะครับ ที่บอกว่าจะคลอดนะครับ วันนี้ก็คลอดแล้ว วันที่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่เมษายน มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีอีกสัก สี่ห้าตัวหรือเปล่านะครับ สี่ตัวแล้วนะครับ กับแม่ทองแดงนะครับ แต่ท้องยังโตอยู่นะครับ น่าจะมีอีกสักสี่ตัว ไปตัวอิจฉาก็มานะครับ มาเฝ้า คุณ โชกุน กุล คุณมา ไม่เฝ้ามัน ปวดท้อง ทองแดงปวดท้อง ท้องยังโตอยู่นะครับ น่าจะยังมีอีกนะครับ มันปวดท้องอยู่นะครับ ตื่นมา ไม่ใช่ คลอดออกมา ลืมตาดูโลกก็ได้กินเลยนะครับ ชีวิตหมูหมู สบายปานหมู เจ้าของหมูก็เกิดปีหมูนะครับ ไม่เห็นจะสบายเลย ยังลำบากอยู่นะครับ ชีวิตคนเราก็สู้ไปนะครับ ทุกข์บ้างสุขบ้างนะครับ ตามประสา สบายอย่างเดียวก็ ไม่ใช่ชีวิตแล้วนะ ขนาดเศรษฐีเขายังอยากเจอความลำบากเลยครับ เขาก็อิจฉาเราเหมือนกันนะครับ เหมือนเราอิจฉาเขานะครับ หรือเปล่า <laughs> นี่คือฟาร์มหมูป่าปอชวีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่า คุณทองแดง จะคลอดลูกเพิ่มหรือเปล่านะครับ
เอ้ย
มาแล้วครับ ห้าตัวแล้ว
บอกพญาทิตมาจับออกค่ะแม่มันมันติดแล้วนะแม่มันน่ะนั่นน่ะ
มืดนะครับคอกนี้
ใช้ละตัวหนึ่งเลยเท่า เท่า
อืมกับมุดอยู่น้ำกันนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า ตัวนี้ติดเราก็ออกมาไปเลย
ติดลกนะครับ ตัวที่ห้ามาแล้ว มุดหานมนะครับ ท้องยังโตอยู่น่าจะสิบตัวได้นะครับ ให้กำลังใจตัวเองครับ ทองแดง แดง ปวดท้องไหม ทองแดงนี่ก็เชื่องนะครับ นิสัยดี โชกุนมาหลบมา โชกุน ติดลกอยู่นะครับ ดูทรายลกยังพันคออยู่นะครับ ห้าตัว อีกทองแดงนี่จะลูกดกอยู่นะครับ เพราะว่าท้องมันโต คอกนี้จะมืดหน่อยนะครับ มีไฟทับลูก <laughs> อ้าวหลุดแล้วนะครับ ดูนะครับ ยัวเยียโยเยียนะครับ วันนี้ก็มาพาดูอีกทองแดงคลอดนะครับ หลังจากที่ลุ้นกันมาหลายสัปดาห์นะครับ ท้องโตมาก วาสนาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ท้องโต แต่ยังไม่คลอดนะครับ โชกุน ตัวอิจฉานะครับ จ้อง ทองแดงนี้น่าจะ มีลูกเป็นสิบนะครับ เพราะว่าท้องมันโตมากเลย ปกติถ้า เต็มวัยหรือ ผสมพันธุ์ดีๆ ท้องน่าจะ แปดตัวขึ้นนะครับ นี่ก็กินลก มาลุ้นกันต่อนะครับ น่าจะเป็นสิบ กับคุณทองแดง มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ลูกแม่ทองแดงนะครับ ปึ๊บ มาแล้ว อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีไฟนะครับ โอ้มาช่วยน้องนะครับ ไอตัวนี้มาช่วยน้อง ทองแดงนี่คลอดง่ายนะ ไม่เหมือนคำตัน คำตันก็จะออกแต่ละตัวนี้ เบ่งอยู่นานนะ มีพักเหนื่อยนะครับ คลอดออกมาได้กินเลยนะครับ คนก็คงเหมือนกันนะครับ ที่คลอดออกมาแล้ว ร้องเลยก็ร้องหิวนมมาก ยัวเยียยัวเยีย อันนี้คือความหวังของฟาร์มนะครับ แม่ทองแดง ความหวังของหมู่บ้านนะครับ คำตันนี่ห้าตัว อันนี้เจ็ดตัวแล้ว ทองแดง ท้องโต คลอดมาก็หานมกินเลยนะครับ ไม่รู้ตายังมองเห็นหรือยังนะครับ ผลงานของแม่ทองแดงนะครับ อาจจะมีต่ออยู่นะครับ เพราะว่าท้อง ยังโตอยู่ ตัวที่แปดกำลังจะหลุดออกมานะครับ ปวดท้องอีกแล้ว มาดูตัวที่แปดของแม่ ทองแดงนะครับ เห็นแต่ขาครับ ฟึบฟึบออกมาแล้วครับ ฟึบ <laughs> ตกมาแล้วนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ฟึบ อ้าว ดูครับ ดูฟื้นหรือยังครับ ยังงงๆอยู่นะครับ ยังงงอยู่นะครับ ตัวที่แปดนะครับ ฟึบฟึบอ้าวฟื้นแล้วครับ ท้องยังโตอยู่นะครับ น่าจะมีอีกนะ น่าจะเป็นสิบนะครับ แม่ทองแดง ดูชัดๆนะครับ กับตัวที่แปด โอ้มี พี่มาดูน้องนะครับ ลดไฟหน่อยนะครับ พยายามขยายรังนะครับ น่าจะรู้ตัวว่ายังมีอีกนะครับ ดูครับความงดงามของเขานะ ยัวเยียยัวเยียไปหมดนะครับ จะเลี้ยงไหวไหมนี่ทองแดง กลัวแต่จะทับลูกนะครับ แต่ทองแดงน่าจะท้องสองนะครับ น่าจะมีประสบการณ์ แดงลุกแดงนะ โอ้ ทับลูกนะครับ ร้องลั่นเลย แปดตัวแล้วนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ จะได้กี่ตัวกัน ตัวที่เก้านะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้โดนแม่ถีบ หลงทางเลย อีกตัวเก้ายังไม่ฟื้นนะครับตัวนี้ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้วปึ๊บ วันนี้ไม่มีหมอทินช่วยนะครับ เอา
เห็นบ่หมูน้อยออกลูก สิบตัว เห็นไหม
กอดแอวอย่าไปกอดไล่นะละนะกอดไล่มันก็สิล่มตัว
หัวเข่าสิแตกแล้วมั้ง